ช่องสาระหลากหลายสไตล์ลุงอาจารย์ เป็นการนำเสนอเรื่องราวสาระต่างๆมากมาย ทั้งไฮเทค โลเทค ตามสไตล์ของผม อาจารย์อำพรจันทรมาศนะครับ หากชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อำพรจันทรมาศนะครับ วันนี้จะพาเข้าครัวไปทำแกงไตปลากับมันขี้หนูปลาทูทอดกรอบนะครับ ปกติแล้ว ก็จะต้องแกงกับปลาย่าง นะครับ อย่างเช่นพวกปลาซาบะหรือปลาโอ แต่ตอนนี้ผมขึ้นมาที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเนี่ยมันไม่มีปลาซาบะกับปลาโอหาไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีแก้ปัญหาง่ายๆโดยใช้ปลาทูเอามาทอดกรอบ และแกงกับมันขี้หนู ส่วนมันขี้หนูนี่ก็จะเป็นพืชพื้นถิ่นทางภาคใต้ เป็นของดีจากภาคใต้นะครับ ก็มาดูกันละกันนะฮะว่า จะเป็นยังไงนะครับ ขอเชิญติดตามนะครับ
อันนี้เป็นมันขี้หนู นะฮะ อันนี้ยังยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ยังไม่ได้แกะเปลือกออกยังไม่ไม่เอาเปลือกออกนี้ นี่ขุดมาจากดินเลยนะฮะอันนี้พี่ชายเขาส่งมาให้ ส่งมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช นะฮะ ส่งมาให้ผมที่อยู่ที่เชียงรายตอนนี้ที่อำเภอพานเนี่ยเขาส่งมาให้ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราต้องจัดการเอามันขี้หนูเนี้ยไปแช่น้ำไว้ก่อนนะให้เปลือกมันชุ่มให้เปลือกมันนิ่ม นะครับจากนั้นก็ จัดการเอาเปลือกมันออกขูดเอาเปลือกมันออกนะครับอันนี้ ยังเป็น มันดิบๆอยู่นะครับ มันที่มันขี้หนูเอามาต้มแกงกินก็ได้ เอามาต้ม ใส่เกลือนิดนึงนะฮะต้มกินก็อร่อย นะฮะ ต้มเหมือนมันเทศนะฮะ ได้เหมือนกัน นะฮะแต่วันนี้ผมจะเอามาแกง เรียกว่าแกงมันขี้หนูที่เรียกว่ามันขี้หนูเพราะหัวมันเล็กเล็กมากเห็นไหมฮะตามตามภาพเนี่ยมันจะเล็กมาก
ยำปลาทูจากตลาด เดี๋ยวจะเอามาทอด ทอดปลาทูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆแกะเอาแต่เนื้อ ไม่มีเตาย่างก็เลยใช้วิธีทอดเอาเดี๋ยวแกะเอาแต่เนื้อ นี่หัวใจหลักมันก็คือ ไตปลาทู บางคนก็กินไตปลาช่อนแต่ผมผมไม่ชอบปลาน้ำจืดผมก็เลยใช้ไตปลาทูอันนี้ซื้อมาจาก ตลาดศรีเมืองราชบุรี วันนี้ขึ้นมาเชียงรายเนี่ยก็เอาติดติดมาด้วย นะครับอันนี้เป็นไตปลาทู แล้วก็อีกอันนึงก็คือเครื่องปรุงนะฮะ เครื่องปรุงก็มีอีกอันก็คือนี่อันนี้เป็นพริกแกง นะฮะนี่เป็นพริกแกงใต้เลย นะฮะ เอามาสำหรับแกงไตปลา แล้วก็วันนี้ผมจะใช้ผักนี่ผมจะใช้เป็นมันขี้หนู นะซึ่งเป็นเป็นพืชพื้นถิ่นทางทางใต้ นะครับ อันนี้เป็นมันขี้หนูอันนี้ล้าง แช่น้ำแล้วก็ ขูดเอาเปลือกออกหมดแล้วนะครับ นี่นี่จากวันนี้จะแกงกับอันนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดนะฮะนี่ใบมะกรูด แล้วก็ เนื้อปลาเนี่ยจริงๆแล้วต้องใช้ปลาย่างมันถึงจะอร่อย แต่เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงรายที่อำเภอพานเนี่ย ผมพยายามหาซื้อปลาสบะทั้งตลาดอำเภอพานเนี่ยมันหาไม่ได้ ได้แต่ปลาทูเข่ง นะฮะ ก็เลยใช้วิธีดัดแปลงก็คือเดี๋ยวจะเอาปลาทูเนี่ยมาทอดอย่างนี้ทอดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะแกะเอาแต่เนื้อ นะฮะแกะเนื้อแล้วไปทอดให้กรอบ นะครับมาจะเอามาแทนปลาย่าง นะฮะอันนี้ก็ดัดแปลงเอาเพราะว่าอยู่ในพื้นถิ่นที่มัน มันไม่มีวัตถุดิบเหมือนของทางใต้ทางแท้เนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีดัดแปลง นะครับส่วนมันขี้หนูเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้กินมาหลายปีแล้ว ผมไม่ได้กินมันขี้หนูมาตั้งแต่มาอยู่ภาคกลางเนี่ยมาอยู่กรุงเทพแล้วมาอยู่ราชบุรีเนี่ย ผมไม่ได้กินมันขี้หนูนะเป็นเป็นสิบสิบสิบยี่สิบสามสิบปีผมไม่ได้ไม่เจอมันขี้หนูแล้วตอนเด็กๆเนี่ยจะเป็นของชอบเลยนะครับ เอามาต้มกินตอนเด็กๆนะฮะ พอดีนึกขึ้นได้ว่าเอออยากกินมันขี้หนูก็เลยให้พี่ชายที่อยู่ทางใต้เนี่ยช่วยส่งมาให้ก็อยู่นครศรีธรรมราชส่งมาเชียงราย นะครับอันนี้ผมแช่น้ำเรียบร้อยแล้วก็แล้วก็ ขูดเอาเปลือกออกมาแล้ววิธีเอ่อเอาเปลือกมันขี้หนูออกก็จะใช้เอามันขี้หนูที่ขุดมาจากดินเนี่ยล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอามา แช่น้ำนะฮะล้างเอาทรายออกให้หมดแล้วก็ใช้ทรายเนี่ย นะครับถูถูกับทรายขยี้กับทราย แต่ทีเนี้ย ที่นี่ที่ที่บ้านเชียงรายเนี่ยตอนนี้ผมอยู่เชียงอำเภอพานเนี่ยก็เลยใช้วิธีแช่น้ำแล้วก็ขูดทีละหัวทีละหัวคนโอ้โหกว่าจะกว่าจะได้กินใช้เวลานานมาก นะฮะแต่ขูดมันก็ขูดไม่ยากต้องแช่น้ำให้ชุ่มก่อนเนี่ยตอนนี้ก็ได้วัตถุดิบที่ที่จะมาแกงแล้วนะฮะ เนี่ยวัตถุดิบก็วางอยู่ตรงนี้แล้วไตปลานี่ก็เอามาแล้วนะฮะพริกแกงก็มีแล้วไตปลามีแล้วแต่ปลาตัวเนี้ยผมจะต้องดัดแปลงก็คือ เอามาทอด แล้วเดี๋ยวผมแกะแต่เนื้อแล้วทอดทอดเอาแต่เนื้ออีกทีนึงทอดให้มันกรอบนะเป็นเป็นปลาทูทอดกรอบเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันว่าต่อไปจะทำยังไงจะทำกันแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นปลาทูที่ทอด แล้วแกะเอาแต่เนื้อเอาก้างออกนะฮะเดี๋ยวจะมาทอดอีกทีเป็นปลาทูทอดกรอบ เพราะที่ไม่เอาไปแกงเลยเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าแกงเลยเนี่ยเนื้อเนื้อมันจะเละพอเจอน้ำเนี่ยมันจะเละเพราะฉะนั้นมาทอดกรอบก่อนนะฮะให้มันเป็นชิ้นแล้วเดี๋ยวจะเอาไปแกง ปลาทูที่แกะเนื้อแล้วนะฮะเอาลงไปทอดให้กรอบ นะครับ ทอด ไฟไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวไหม้นะฮะ เอาไฟกลางๆ ไฟอ่อนๆกลางๆนะนะครับทอดจนกระทั่งเหลืองกรอบทั้งสองด้านนะครับ
แต่นี่มันไม่สะดวกตรงที่ผมถ่ายคลิปด้วยผมถ่ายมือเดียวแล้วอีกมือมันทำมันก็ไม่สะดวก นะฮะมือนึงต้องต้องถือกล้องถือโทรศัพท์เพราะผมใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิป นะฮะก็อาจจะต้องหยุดเป็นช่วงๆนะครับแล้วเดี๋ยวภาพมาตัดต่อให้ดูนะครับ การทอดนี่ต้องระวังนะครับเพราะว่าปลาทูทอดมันจะปะทุน้ำมันจะปะทุ นะครับจริงๆแล้วต้องทอดให้น้ำมันเยอะๆน้ำมันลอยนะฮะแต่นี้ผมทอดแบบนี้เพราะว่าน้ำถ้าใส่น้ำมันเยอะเนี่ยน้ำมันมันจะเหลือ นะฮะกลายเป็นน้ำมันเก่า ผมก็เลยใช้วิธีทอดแบบเนี้ยมันจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน นะครับ แต่มันจะปะทุต้องระวังให้ดีโดนมันจะปะทุแล้วลวกไม้ลวกมือนะครับ หลังจากได้ปลาทูที่ทอดกรอบมาแล้วนะฮะก็มาแกะเอาแต่เนื้อที่จำเป็นต้องทอดกรอบอย่างที่ผมบอกแล้วจริงๆต้องใช้ปลาย่าง นะครับแต่ปลาย่างไม่มีผมไม่มีเตาถ่านไม่สะดวกก็เลยเอาง่ายๆวันนี้ก็คือใช้ปลาทอดเอาแต่ต้องแกะเอาแต่เนื้อไปทอดให้กรอบแล้วมาแกะให้เป็นชิ้นนะฮะ แต่แต่แกะนี่อย่าชิ้นนี่อย่าเล็กมากนะฮะเพราะถ้าเล็กมากเดี๋ยวเราไปแกงมันจะเละ นะฮะแล้วก็แกะออกประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมใช้ปลาทู ปลาทูก็ตัวไม่ใหญ่นะผมไปที่ตลาดอำเภอพานเนี่ยเราซื้อมา สองเข่งเข่งนึงก็สี่ตัวเล็กๆนะฮะ ไม่ได้แกงเยอะเพราะแกงกินเองนะครับก็ได้มาแค่นี้เท่าที่เห็น นี่ก็เอา ทอดแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อนะฮะ <coughs> กลายเป็นปลาทูทอดกรอบนะครับแต่เดี๋ยว เราก็จะเอาไปแกงไตปลากัน นะครับ ส่วนพริกแกงนี่ผมไม่ได้ทำเอง นะฮะคือลัดขั้นตอนเพราะเดี๋ยวนี้ก็ก็มีขายหมดแต่ถ้าอยากทำเองมันก็ทำได้แต่ว่า <coughs> มันก็จะอร่อย นะฮะแต่ที่บางทีเราไม่ไม่สะดวกก็เลยไปซื้อ จากจากเจ้าที่เขาทำขายไปแล้วแต่ต้องเลือกที่เจ้าที่เขาทำอร่อยนะฮะอย่างผมนี่ผมเลือกเอา จาก พริกแกงเนี่ยเป็นของปักใต้แท้นะฮะคนที่ทำเนี่ยเป็นคนปักใต้แท้ๆเลยดั้งเดิม original เลยก็เขาอยู่ที่ตลาดศรีเมือง ผมอยู่ราชบุรีวันนี้เดินทางขึ้นมาเชียงรายก็เลยเอาติดตัวมาด้วย นะฮะเพราะเป็นพริกคั่วกลิ้งพริก พริกแกงใต้เนี่ยผมจะซื้อที่ร้านเนี้ยเพราะว่าเป็นของของดั้งเดิมของแท้เลยนะฮะ แต่บางทีถ้ามีเครื่องเครื่องเคราครบครบผมก็ทำพริกแกงเอง แต่นี่วันนี้ผมขึ้นมาที่อำเภอพานเชียงรายเนี่ยมัน มันไม่ครบไง ก็เลย เอาง่ายๆนะแกงแบบง่ายๆแกงนะฮะแต่ตอนนี้เตรียมปลาที่เราจะแกงก่อน ปลาทูทอดกรอบแทนปลาย่าง ถ้าตั้งดั้งเดิมจริงๆต้นฉบับมันเนี่ยเขาจะใช้ปลาย่าง จะเป็นปลาปลาทูปลาดุก ปลาซาบะ ก็ได้นะฮะปลาโออะไรพวกนี้นะฮะ แต่ทีนี้พื้นถิ่นนี้มันไม่มีไง นะฮะ ภาคเหนือมันจะเอาปลาโอที่ไหนมา เพราะฉะนั้นก็เลย ได้อย่างเก่งก็ปลาทูถือว่าเก่งที่สุดแล้ว ก็ได้ปลาทูมานะฮะก็เนี่ยได้มาเนี้ยเนี่ยเราเราก็แกะแต่เนื้ออย่างเงี้ยพอละเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ จะไปแกงกันนะครับส่วนเครื่องปรุงง่ายๆนะครับก็มีน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะฮะแต่ที่นี่ ตอนนี้ผมที่บ้านมีน้ำตาลอ้อยก็เลยใช้น้ำอ้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นมะขามเปียกนี่แถวนี้ที่แถวนี้เขาขายกันเป็นก้อนๆนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปละลายน้ำเป็นน้ำมะขามเปียกกับอันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยอันนี้เป็นเครื่องปรุงหลักๆของมันนะครับ เตรียมข่าเนี่ยข่านี่ขุดเอาที่ต้น สดๆเลยไม่ได้ซื้อนะฮะ เนี่ยได้ข่า ได้ละเดี๋ยวจะเอาไปต้ม ในน้ำนะฮะก่อนที่จะใส่พริกพริกแกงลงไปเนี่ย นะฮะมีข่า มีใบมะกรูดใบมะกรูดนี่ก็ เก็บมาที่บ้านนี่แหละนะฮะมันมีต้นมะกรูดอยู่ที่บ้านสดๆเลย นะฮะ มีข่ามีใบมะกรูด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้ทุบ นะฮะตะไคร้นี่ก็เป็นตะไคร้ ที่ปลูกเองที่บ้านนะฮะก็ไปถอนเอาเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วเอามาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ทุบ นะครับ เตรียม เตรียมเอาไปต้มกับน้ำ นะครับ ได้แล้วมีข่า ใบมะกรูดตะไคร้ทุบนะฮะ น้ำสะอาดนะครับใส่หม้อ กะว่าจะแกงมากน้อยแค่ไหนนะครับก็กะเอา จากนั้นก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เตรียมเอาไว้เนี่ย ลงไปในน้ำ นะครับ จุดแก๊ส นะตั้งให้เดือด ตั้งน้ำให้เดือดน้ำเนี่ยที่เราจะเอามาทำเป็น แกงนะครับ พอน้ำข่าตะไคร้ใบมะกรูด เดือด นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ไตปลาลงไป ที่เราต้องใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้มให้เดือดก่อนเนี่ยเพราะว่าป้องกันไม่ให้มัน คาวไงฮะ ถ้าทำไม่ดีเนี่ยไตปลาเนี่ยมันจะคาวกินไม่ได้เลย นะฮะ เนี่ยขณะที่น้ำเดือดๆนี่ก็ใส่ไตปลาลงไป นะครับแล้วเวลาใส่เนี่ยห้ามคนเด็ดขาดอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยถ้าคนเนี่ยมันจะคาว นะฮะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไตปลาลงไปนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็ได้น้ำไตปลา ที่เดือดแล้วก็กรองเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยกรองเอาเอาข่าตะไคร้ออกมาเนี่ยเนี่ยที่เราต้มเมื่อกี้เนี่ยกรองออกมาแล้วก็จะเหลือแต่น้ำไตปลาล้วนๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งให้เดือดและเอาพริกแกงไตปลาเนี่ยใส่ลงไปนะครับ หลังจาก ได้น้ำไตปลาที่เรากรองเรียบร้อยแล้วตั้งให้เดือดนะครับ พอเดือดจากนั้นเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะฮะอันนี้เป็นพริกแกงใต้เลยนะฮะใส่พริกแกงลงไป จะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ ก็ตามตามชอบนะฮะ ถ้าต้องการเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อย เนี่ยใส่พริกแกงลงไป ชิมดูให้ได้รสรสเผ็ดตามต้องการ นะครับ อันนี้ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ชอบนะครับ จากนั้นก็ใส่มันขี้หนูที่เตรียมไว้ลงไปนะครับ มันขี้หนูนี่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ปิดฝารอให้เดือด นะอันนี้แกงกับมันเดือดแล้วทีนี้ก็ต้องคอยเช็คว่ามันนี่สุกหรือเปล่า ก็ต้องลองดูจนกระทั่งมันสุกดีแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ปลา ปลาทูทอดกรอบลงไป นี่ต้องคอยเช็คว่ามันสุกหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่สุกก็เดี๋ยวก็ ต้มต่อไปจนกระทั่งมันสุกนะฮะ พอมันขี้หนูสุกได้ที่ก็ใส่ปลาลงไปเลย เนี่ย ใส่ปลาทูทอดกรอบลงไป แล้วเดี๋ยวปรุงรสเวลาปรุงรสก็ใส่ถ้าเป็นเต้าเจ้าตำรับจริงๆเนี่ยก็จะใช้ น้ำตาลมะพร้าว แต่ถ้าที่นี่ทางขึ้นมาทางเหนือนี่ผมก็ใช้น้ำตาลอ้อยเขาเรียกว่าน้ำอ้อย แล้วก็ใส่ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกลงไปนิดหน่อยแล้วก็ปรุงรสดูให้ออก หวานนิดนึงเพื่อตัดเค็มไง ถ้ามันเค็มไปก็เติมน้ำน้ำอ้อยเติม น้ำมะขามลงไป หรือถ้ามันเข้มข้นเกินไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ ตั้งให้มันเดือด นะฮะนี่รอให้เดือดอีก นิดนึงแล้วก็ แล้วก็ใส่ อย่าลืมใบมะกรูดฉีกลงไปนะครับ เนี่ยขาดไม่ได้ใบมะกรูดฉีก นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ เสิร์ฟได้เลยกินกับผักสดกินกับแตงกวา กินกับถั่วฝักยาว นะฮะหรือผักอื่นๆตามชอบ เสร็จแล้วครับ แกงไตปลามันขี้หนูกับปลาทูทอดกรอบ พร้อมที่จะ รับประทานได้แล้วครับ ทานกับข้าวร้อนๆ จะลอง ชิมแล้วนะครับ นี่นะครับ แกงไตปลากับมันขี้หนูกับ ปลาทูทอดกรอบ
นะฮะ เดี๋ยวจะลองชิมดูดิมันเป็นยังไง นี่นะครับมันขี้หนู อืม อร่อยต้องยืมคำพูดของโชเล่มาพูดหน่อย